เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่า Demon1 คือหนึ่งในผู้เล่น Valorant ที่มี skill เฉพาะตัวสูงที่สุดในปี 2023 โดยนิสัยที่มีวินัยสูงลิบผสมผสานกับสไตล์การเล่นเฉพาะตัวที่ชัดเจนของเขาทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ และคลิปนี้ครับเราจะมาล้วงข้อมูลแนวคิดการเล่นจาก Demon1 หยิบมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วครับกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกันเลย สนับสนุนห้องเรียนโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย เติมผ่านเว็บไซต์ง่ายๆได้เลย ไม่รอช้านะครับ มากระโดดเข้าใส่หัวข้อแรกกันเลย นั่นคือเทคนิคการแยกตัวศัตรู เพื่อดวล1ต่อ1ผ่านช่องแคบ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคลิปไฮไลท์การเก็บ 2 เก็บ 3 ไปจนถึงการเก็บ 5 ของ Demon1 กันแล้ว นอกจากความแม่นในการ aim แล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ Demon1 ทำได้ดีมาก คือการเคลื่อนที่ footwork เพื่อเล่นกับที่กำบังของเขา ดูอย่างคลิปนี้ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขามีการคิดอยู่ในหัวตลอดเวลา พยายามขยับมุมวิสัยทัศน์ให้แคบที่สุด ตัวอย่างนี้เป็นแบบ perfect เลย เขาจะทำให้มีจุดกำบังทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาทำให้ไม่ว่าศัตรูจะโผล่ออกมาจากทางไหน พวกนั้นก็จะออกมาดวลกับเขาได้แค่ทีละคน ในมุมที่เขากำหนดไว้เท่านั้น นั่นทำให้ Demon1 ครับ สามารถยิงได้เลยแบบไม่ต้องขยับเมาส์เยอะเกินไป คือยิ่งเราเปิดมุมให้มันกว้างเท่าไหร่ โอกาสที่ศัตรูจะโผล่มาตามจุดต่างๆในหน้าจอ มันก็จะหลากหลายมากขึ้น Demon1 เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ตัดส่วนนี้ให้เหลือน้อยที่สุดได้นั่นเอง
Shots better from DG. Oh my gosh! What was that? Right. How?
One enemy remaining.
He's not done, man.
The call now, and oh, Demon One.
Demon One's not spotted it.
This position, is it more than one? For maybe Demon One, it is all three!
และอีกหนึ่งสิ่งที่ Demon1 เก่งก็คือการเลือกเป้าหมายสำคัญเมื่อโดนรุม เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเคยโดนศัตรูวิ่งโถม จนไม่รู้จะวางเป้าที่คนไหนใช่ไหมครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่โปรหลายๆคนตัดสินใจได้ดี จนทำให้โดดเด่นออกจากผู้เล่นธรรมดาเลย อย่างช็อตนี้ Demon1 ครับกำลังโดนโถมเข้ามาในซ้ายผ่าน shower เขาตัดสินใจขว้าง nade และปล่อย Boom Bot ทะลุ smoke เพื่อไปเบรกศัตรูวินาทีนี้ครับเรสอีกฝ่ายโดน nade ตายหนึ่งและเขาตัดสินใจวิ่งออกไปสู้กับบริมที่โดน Boom Bot ไล่ แต่ก็ปิด kill ไม่ได้ครับทำให้บริมรอดออกไปหลบหลังกล่องที่ใกล้มากๆ และมีเสกอีกหนึ่งคนที่หลบ nade อยู่ใน shower โดยจังหวะชั่วอึดใจนี้ Demon1 เลือกที่จะล็อกเป้าที่เสกใน shower ด้วยเหตุผลที่ว่า 1. บริมสโตนเพิ่งจะโดน Boom Bot ไป เลือดน่าจะเหลือน้อยมากแล้ว และกำลังสั่นรัวอยู่ เขาต้องรอเพื่อนมาเสริม ส่วนเสกครับกำลังอยู่ในจังหวะที่รอ nade ระเบิดเสร็จ คือถ้าเอฟเฟกต์ระเบิดมันจบแล้ว เขาคิดว่ายังไงเสกก็ต้องรีบโผล่ออกมา เพื่อช่วยบริมสโตนในจังหวะนี้แน่นอน Demon1 ก็ตัดสินใจถูกครับ ที่วางเป้าไว้ที่เสกแต่ก็ดวงซวยไปหน่อย โดนเสกวิ่งยิงหัวตายจากระยะนี้ คือการที่เราโดนวิ่งยิงหัวเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องอัพ luck ไว้เยอะๆให้ดวงดีๆอย่างเดียวสำหรับเกม Valorant แต่นี่ก็ถือว่าเป็นช็อตที่เราเรียนรู้ได้ครับ สิ่งต่อไปที่ Demon1 ชอบทำก็คือ เขาใช้การเคลื่อนไหวเพื่อช่วยในการเล็ง อย่างที่เรารู้กันว่า Demon1 เนี่ยเขาใช้เมาส์ช้ามากๆ และเขาเน้นเรื่อง Micro Adjustment สุดๆ สิ่งที่เข้ามาช่วย support ให้เขาใช้เมาส์ช้าได้อย่างประสบความสำเร็จ คือการเคลื่อนที่เพื่อเล็งและยิง ในสถานการณ์1ต่อ2 นี้ เราจะเห็นได้เลยว่า หลังจากที่เขากด Q แรกไปได้โอเมนครับ peek กว้างออกมาจากทางขวาทำให้เมื่อเขาขยับเมาส์สวนออกไปเนี่ยมันเลยไกลไปหน่อย แทนที่เขาจะแก้ด้วยการสะบัดเมาส์ออกซ้าย Demon1 ครับเขาเลือกที่จะกด A เพื่อเคลื่อนที่ไปทางซ้าย พาให้เป้าไปทาบหัวโอเมนแทน มือฝั่งเมาส์เนี่ยก็แค่ปรับระดับความสูงให้ถูกต้องก็พอ การใช้ footwork ซ้ายขวาแบบนี้ครับ นอกจากจะช่วยเล็งได้แล้ว ยังทำให้ศัตรูยิงเรายากขึ้นอีกด้วยครับ
For now, closing the gap though, you've got to respect this man. A danger! A danger through and through! Demon1 is in the
และเทคนิค footwork นี้เนี่ย Demon1 ก็ชอบเอาไปใช้ในการ jiggle peek ต้น round เพื่อหาข้อมูล แต่แทนที่จะ jiggle อย่างเดียว ก็วางเป้าไว้นิ่งๆครับ แล้ว prefire ออกไปเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูได้ด้วย แน่นอนว่าการทำแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้หวังหา kill อยู่แล้ว เป็นการเน้นหาข้อมูล แต่ถ้าสามารถทำ damage ได้ และสร้างความกลัวได้ก็เป็นโบนัสที่ดีครับ ต่อมาจากนิสัยของ Demon1 หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบลากยิงหัวคมๆแบบไม่สนใจโลก แต่ในความจริงถ้าเราได้ดู stream ของ Demon1 บ่อยๆ จะเห็นเขา call แผนบ่อยมากครับ อย่างช็อตนี้เขาเดินนำเข้า B แล้วแวบไปเห็นศัตรู 3 คนใน site เขาบอกทีมทันทีครับว่าข้างในมี 3 ให้ rotate ไป A พูดแบบสั้นๆง่ายๆ เพื่อนทุกคนเข้าใจก็หันหลังควับกันทันที
One
Three, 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 go away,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  go away.
แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบบอกเพื่อนร่วมทีมก่อนเสมอ ว่าจะทำอะไรกันบ้างในราวนี้ จะได้ตามกันทัน และหลาย ๆ ครั้งเมื่อแผนที่เราวางไว้โดนแก้ เราก็ต้องสวมบทเป็นพระเอก เพื่อออกไปกู้สถานการณ์ด้วยตัวเอง อย่างช็อตนี้ครับทีมของ Demon1 เขาใช้ulti แอสตรากลางเพื่อเข้า site แต่นั่นก็ทำให้ Demon1 ไม่สามารถไปสร้าง space อีกฝั่ง เพื่อช่วยให้เพื่อนร่วมทีมวางอย่างปลอดภัยได้ เขาเลยใช้updraft ขึ้นกล่อง เพื่อสร้างจุดดักยิงที่คาดไม่ถึง แต่ทีมของเขาก็ยังเข้าไปวางไม่ได้ เพราะโดน skill อัดใส่รัวๆ และสถานการณ์ก็ดูจะลำบากมาก Demon1 เลยแก้ด้วยแนวคิดที่ว่า ในขณะที่ศัตรูกำลังจ่าย skill กันอย่างสบายใจ เขาจะพุ่งเข้าไปและยิงให้ได้มากที่สุด และเขาก็เจอสกายที่เพิ่งใช้นกเสร็จเก็บฟรีไปหนึ่งตัว แล้วก็หาเจ็ตเจออีกหนึ่งตัวด้านล่างทำให้เราที่เกือบจะแพ้เนี่ยพลิกกลับมาชนะได้ทันที และต่อไปวินัยสุดท้ายที่เราจะได้เรียนรู้จาก Demon1 ก็คือ จงเตรียมรับมือกับศัตรูคนต่อไปเสมอ เป็นเรื่องปกติเลยครับ ในจังหวะที่ทุกคน set up ทุกอย่างกันเรียบร้อยหมดแล้ว phase ต่อไปมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนพยายาม trade kill อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราฆ่าได้หนึ่งคนศัตรูอีกคนก็จะพยายามเข้ามา trade ต่อแน่นอนทำให้เราต้องเตรียมตัวไว้เสมอครับช็อตนี้ Demon1 ฆ่าได้หนึ่งตัว แต่เป้าหลุดออกไปไกลมากแล้ว เขาก็เดาไว้เลยครับว่าตัวต่อไปต้องมาแน่ๆ reset เป้ากลับมาเตรียมรับมือทันที ก็เรียบร้อยครับ เมื่อดูแล้วพวกเราทั้งหลายก็ เอาเป็นว่าเลิกได้เลิกนะครับฆ่าได้แล้ว reload เนี่ย เห็นประจำเลยใน rank เกม ใครทำอยู่เนี่ยตีมือตัวเองเลยนะ อ้าวแล้วนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่เราได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็รอคอยที่จะได้เห็น Demon1 เวอร์ชันเมืองไทย ไปพังงาดบนเวทีโลกอยู่ สู้ๆนะครับคลื่นลูกใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ